สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Tech Monday ค่ะ รายการที่จะพาคุณไปอัปเดตความรู้ทางด้านเทคโนโลยีกับแขกรับเชิญที่จะมาย่อยเรื่องเทคโนโลยีให้เป็นเรื่องง่าย กับคุณแม็กรุ่งฤทธิ์เจริญสุภกุลและดิฉันบิวปรัชนาทรัพย์ประดิษฐ์ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้ใครๆก็สนใจการนำเอา Machine Learning หรือ เอ ไอ นะครับ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็ตอบโจทย์ของลูกค้าของเราให้มากขึ้นนะครับ แต่การนำเอา Machine Learning มาใช้เฉยๆเนี่ยอย่างเดียวไม่พอ เราต้องมีกระบวนการในการปรับปรุงตัวโมเดลที่เรานำเอามาใช้ด้วย วันนี้คุณต้น เจษฎากร สมิทธิอรรถกร ซี อี โอ จากบริษัท data wow จะมาเล่าให้ฟังถึงเคสจริงที่มีการนำเอา Machine Learning Operations มาใช้ จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามได้ในตอนนี้ครับ
Tech Monday Podcast brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้ มั่นใจกว่า
สวัสดีค่ะ คุณต้นยินดีต้อนรับสู่รายการ Tech Monday ค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณต้นนะคะ ซี อี โอ จาก data wow ค่ะ แต่ยังไงรบกวนคุณต้น brief ประวัติตัวเองแนะนำให้ผู้ฟังได้รู้จักนิดนึงค่ะ
ได้ครับเอ่อผมต้นนะครับ เจษฎากร สมิทธิอรรถกรนะครับ เป็น ซี อี โอ อยู่ที่บริษัท data wow นะครับ data wow นั้นเป็นบริษัทที่รับทำพวก เอ ไอ และ Machine Learning นะครับ เรามองตัวเองว่าเป็นเอ่อ Digital Transformation อ่าที่ช่วยให้บริษัทต่างๆ สามารถมี productivity ได้ดีขึ้นครับ ก็จะเป็นคนที่ใช้งาน เอ ไอ มาสักพักหนึ่ง แล้วก็เป็นฝ่าย Tech เองด้วยครับ
อืม คราวนี้ก่อนอื่นเลยอยากจะให้ต้นช่วยเล่าเป็นพื้นฐานให้ท่านผู้ฟังก่อนนะครับ ว่าเอ๊ะเวลาเราเอา Machine Learning มาใช้ในแอปพลิเคชันของเราเนี่ย มันมีขั้นตอนยังไงบ้างครับ
ที่จริงแล้วขั้นตอนไม่ยากเลยครับ แต่ว่าหลายๆคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องซับซ้อนใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเริ่มการเอานำ เอ ไอ เข้ามาใช้ในธุรกิจของเราเนี่ยครับ สิ่งที่เราต้องเริ่มก็คือดูว่างานไหนที่เหมาะสำหรับเอามาใช้กับทำ เอ ไอ นะครับ สมมติว่ายกตัวอย่างขึ้นมา เราก็เลือกมาหนึ่ง process เช่นอาจจะเป็น process รับส่งเอกสาร แล้วก็ดูว่าบิลอันเนี้ยมันเป็นบิลประเภทไหน เพื่อที่จะดึงข้อมูลออกมาจากบิลใช่ไหมครับทีเนี้ยในตัว process แบบเนี้ยมันก็จะมีหลายงานที่ต้องทำ เช่นรับเอกสารเข้ามา แล้วก็เอาเอกสารมาดูนะครับ เพื่อจะหาข้อมูลบางอย่างบนเอกสารใช่ไหมครับ แล้วก็นำเอกสารส่งออกไปให้คนอื่น ซึ่งถ้าเรานับจริงๆอ่ะก็จะมี task ย่อยๆอยู่ในตัวงานพวกนี้นะครับ ทีนี้บางงานเนี่ยอาจจะไม่เหมาะสำหรับ เอ ไอ เพราะว่าพอเราทำจริงเนี่ยพวก return on investment มันอาจจะไม่ได้นะครับ อาร์ โอ ไอ ไม่ได้เนี่ย เช่นลงทุน เอ ไอ ไป process หนึ่งทีแพงกว่าเอาคนมาดูเนี่ยก็จะไม่ดี ทีนี้ก็เลยแนะนำว่าเอา task ออกมากางนะครับ แล้วก็ดูว่าเราสามารถนำ เอ ไอ เนี่ยมาใช้สำหรับงานไหนได้บ้าง อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดครับ พอเราเลือก task ได้แล้ว ทีนี้สิ่งที่เราต้องทำต่อคือดูว่าเรามีข้อมูลเพียงพอไหม เพราะว่า เอ ไอ เนี่ยกินข้อมูลเป็นอาหารแล้วกัน เพราะว่าถ้าเกิดข้อมูลเราไม่พอเนี่ย มันก็อาจจะไม่ดีพอไม่แม่นพอทำให้เราไม่ได้งานที่เราอยากจะได้ครับ
อืมค่ะ แล้วก็ เอ ไอ เนี่ยคนธรรมดาก็คือจะเคยได้ยินคำว่า เอ ไอ หรือว่าคำว่า Machine Learning บ้างรบกวนขยายความพวกนี้ให้นิดนึงได้ไหมคะว่ามันมีกี่ประเภทมีอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับที่จริง เอ ไอ เนี่ยถ้าเรามองง่ายๆนะครับมันจะมีอยู่ประมาณ สามประเภทละกันนะครับ เอ ไอ สามประเภทเนี่ยเรามองแยกตาม task ของมันนะครับอันดับแรกก็คือจะเป็น เอ ไอ สำหรับการที่เรา perceive นะครับหมายความว่าเรามองว่าเป็น perception เช่นคอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจภาพได้เราเรียกว่า computer vision ใช่ไหมครับคอมพิวเตอร์สามารถเข้าใจภาษาคนได้เราเรียกว่า natural language processing หรือจะมีพวก speech เช่น Siri สามารถพูดภาษาคนได้หรือนำพวก audio มา recognize อย่างนี้นะครับอันนี้คือประเภทที่ประเภทที่หนึ่งส่วนประเภทที่สองเราเรียกว่า cognition นะครับ cognition ก็คือการให้เหตุผลของข้อมูลนะครับเช่นบางทีเราจะ predict ข้อมูลว่าเราทำการตลาดแล้วเนี่ยงบประมาณเราจะพอเราจะได้กำไรหรือเปล่า เรามีข้อมูลต่างๆเนี่ยเอา เอ ไอ มาทำสิ่งที่เรียกว่า regression เพื่อหาความสัมพันธ์ระหว่างข้อมูลสองตัวได้นะครับหรือที่คนนี้คิดกันตอนนี้ก็คือใช้พวก computer classification หรือว่า pattern recognition นะครับบอกว่าสินค้าเนี่ยเป็นอะไรเช่นเป็น Apple เป็นส้มนะครับอันนี้ก็จะเป็น เอ ไอ ประเภท cognition ส่วนสุดท้ายที่เราได้ยินกันก็คือพวก machine learning ใช่ไหมครับก็เป็นประเภทหนึ่งของพวก machine learning และ เอ ไอ ก็จะมีสามประเภทย่อยนะครับประเภทแรกเราคือ supervised learning supervised learning เนี่ยเราสอนเหมือนเด็กเลยก็คือบอกเด็กว่าอันนี้เป็น Apple นะอันนี้เป็นส้มนะแล้วก็ให้เด็กลองแยกดูนะครับว่าอันไหนคือ Apple และอันไหนเป็นส้มอันนี้ เอ ไอ ก็ทำแบบแบบเดียวกันเลยคือเรามีข้อมูลที่เราเรียกว่า label data ให้ เอ ไอ นะครับส่วนแบบที่สองก็คือ unsupervised learning นะครับประเภทเนี้ยเราไม่ได้สอนอะไรให้ เอ ไอ เลยเรายกข้อมูลทั้งหมดให้ เอ ไอ ไปหมดเลยนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยช่วยหา pattern ให้หน่อยว่ามันมี pattern อะไรที่ซ่อนอยู่ในนี้บ้างไหมนะครับ เอ ไอ ก็อาจจะกลับมาว่าเออใช่อันนี้ไหมหรือใช่อันนี้ไหมนะครับส่วนสุดท้ายที่ค่อนข้างเป็นที่นิยมกันในสมัยนี้คือ reinforcement learning นะครับไอ้ประเภทเนี่ยคือจะคล้ายๆกับ unsupervised แต่ว่าเรายังมีการให้ reward มันก็คือเราบอก เอ ไอ ให้ทำงานอะไรบางอย่างถ้ามันทำได้ถูกต้องเราก็จะให้ reward มัน เอ ไอ ก็จะเข้าใจว่าเออทำอย่างเงี้ยดีแต่ reward เนี่ยอาจจะให้มากให้น้อยต่างกับประสิทธิภาพที่ให้นะครับเช่นถ้าเกิด เอ ไอ ทำได้ดีอาจจะให้ห้าใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดทำได้ไม่ดีอาจจะให้สามทีนี้ เอ ไอ ก็จะพยายามทำให้ได้ห้าตลอดเป็นตัวอย่างครับ
โอเคแหละเออจริงๆเหมือนคุ้นๆเหมือนว่าไอ้ genetic algorithm ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งไหมแบบนั้นเราเคยมีคอนเทนต์
เออ
genetic algorithm อยู่ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ครับที่จริงจะคล้ายๆกันครับแต่ว่าเอ่ออันนี้ถ้าเราเห็นก็คือถ้าเราเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่าแกนใช่ไหมครับก็คือสร้างหน้าคนคอมพิวเตอร์ generate หน้าคนได้อันนี้คือมันมี เอ ไอ สองตัวตัวหนึ่งจะบอกว่าเป็นตัวสร้างอีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวตัดสินนะครับแล้วมันก็จะเหมือนเหมือนช่วยกันทำงานนะครับว่าเออ you you สร้างมาเหมือนไม่เหมือนไอคนที่สร้างมาปุ๊บถ้าเกิดอีกคนหนึ่งบอกว่าอันนี้ไม่ใช่หน้าคนมันก็จะไปสร้างใหม่จนอีกตัวหนึ่งมันแยกไม่ออกว่าเป็นหน้าคนจริงหรือหน้าคนไม่จริงอย่างเงี้ยครับเป็นตัวนั้นตัดสินใจว่าเอออันนี้คือหน้าคนละอีเวนเป็นหน้าปลอมอย่างเงี้ยครับก็คือจะสำเร็จละ
อ่าโอเคเออ genetic algorithm ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเนาะในการตัดสินใจซึ่งอาจจะมีหลายๆอย่างอยู่ในนั้นอืมก็คือใช้วิธีการให้
ครับ
reward เอาใช่ไหม
ใช่ครับ
ทีนี้มาเข้าถึงหัวข้อของวันนี้บ้างครับต้นครับก็ตัว Machine Learning Operations เนี่ยหรือ MLOps เนี่ยที่คนพูดกันเนี่ยมันคืออะไรครับต้น
ที่จริงตัว MLOps เนี่ย ถ้าเกิดคนที่ทำพวก Server คล้ายๆ DevOps เนี่ย มันจะคล้ายๆกันเลยครับ มันคือ Life Cycle ในการ develop Data หรือว่า Machine Learning Model เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะเจอในตัว MLOps เนี่ยครับ มันก็จะเป็น loop นะครับ เราเรามองว่าเป็น loop แล้วกันในการสอน เอ ไอ นะครับเอ่อเวลาการทำเนี่ย ยกตัวอย่างบริษัทของของผมเองแล้วกันนะครับ ตอนนี้ที่บริษัทแม่เนี่ยเป็นเจ้าของโซเชียลมีเดียตัวหนึ่ง ทีนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันก็มาพร้อมกับคนไม่ดี <laughs> คนดีก็มีเยอะ แต่คนไม่ดีก็อาจจะโพสต์รูปที่ไม่เหมาะสม ทำให้ community ของเราดูไม่น่าอยู่นะครับ สิ่งที่เราทำก็คือตอนแรกเราก็จ้างคนมาก่อน ให้คนบอกว่า รูปภาพเนี่ยโอเคไม่โอเคนะครับ คนก็จะกดกดว่า yes หรือ no ประมาณนี้นะครับ คล้ายๆปัดซ้ายปัดขวาบน Tinder นะครับ แต่ว่าอันนี้เอามาเช็ครูปภาพว่าเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยเนื่องจาก user เราโตขึ้นเยอะ แล้วก็เราสเกลคนไม่ไหวละ เราต้องการความเร็วด้วย เราก็เลย develop ตัว machine learning ขึ้นมานะครับ ก็คือเอารูปที่คนกด yes no เนี่ยแหละมาสอน เอ ไอ ว่าเออรูปไหนโอเค รูปไหนไม่โอเค อันนี้คือเป็นการ loop สิ่งแรกที่เราทำเราเรียกว่า exploration ใช่ไหมครับ แล้วก็ validation หมายถึงว่าเอารูปเนี่ยมาดูว่า classify ว่ามันอยู่ใน yes หรืออยู่ใน no แล้วก็สอน เอ ไอ ไปเรื่อยๆ พอเราสอน เอ ไอ ปุ๊บ เราก็จะแยกข้อมูลเป็นสองเซต เรียกว่า train กับ test ใช่ไหมครับ สมมติว่า training ก็ไปสอนโหมดสอน เอ ไอ เอ ไอ จะไม่เห็นข้อมูล ฝั่ง test เป็นหลักนะครับ ทีนี้พอเรา train เสร็จ เราก็เอาข้อมูลที่เรียกว่า test set เนี่ยมาให้ เอ ไอ ลอง ถ้ามันแม่นพอปุ๊บ เราก็เอาไป deploy นะครับ พอเราไป deploy ขึ้นเซิร์ฟเวอร์ปุ๊บ เอ่อเราก็ใช้จริงเลย แอปก็ยิงเข้ามาก็ได้คำตอบ แต่ว่าหน้าที่ของตัวฝั่ง Ops เนี่ยก็จะเริ่มขึ้นละ ก็คือต้องมอนิเตอร์ว่าเออมันมีปัญหาอะไรไหม มันมี edge case อะไรที่หลุดไปไหม หรือโมเดลใช้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่าโมเดล decay เกิดขึ้น หมายความว่าเจอ Data ชุดใหม่ๆแล้วไอ้ข้อมูลที่มันเคยเรียนรู้เนี่ยมันอาจจะไม่แม่นพอนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างก็เราจะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับ
เมื่อกี้เห็นต้นพูดถึงพูดถึงคอนเทนต์ที่มันไม่เหมาะสมเนี่ยพอจะอธิบายเพิ่มเติมได้ไหมไอ้คอนเทนต์เหมาะสมเนี่ยมันหน้าตามันเป็นยังไงครับ
อันนี้แล้วแต่ตัว community นะครับ ก็คือหลักๆก็คือเช่นภาพลามกอนาจารนะครับ เคสที่โพสต์มาอย่างเงี้ยครับ เราก็ต้องเอามา label แล้วบอกว่าอันนี้เป็นภาพที่ไม่เหมาะสมนะครับ บางเคสก็คือมีการแบบกรีดข้อมืออย่างเงี้ยครับ ก็จะเริ่มน่ากลัวขึ้นละ อันเนี้ยบางทีตอนแรกเราทำแค่ละลามกอนาจารแต่ตอนหลังเราเห็นภาพแบบนี้แล้ว community ไม่โอเค เราก็ต้องเอาภาพแบบนี้มา label เป็นตัวอย่างครับ
เหมือนคล้ายๆใน Facebook ปะคะที่แบบว่าพอมันมีรูปน่ากลัวมันก็จะขึ้นเป็น sensitive mode อะไรแบบเนี้ย
ถูกต้องเลยครับ ใช่เลยครับ Facebook ก็มี Machine Learning ที่แบบดีเลยนะครับ รันอยู่แล้วค่อนข้าง real time ด้วย
แต่เห็นคนแอบบอกว่า detect คำผิดเยอะช่วงนี้
ใช่ ใช่ครับ
อ่ะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการ train โมเดลบ้างค่ะเอ่อ train โมเดลเมื่อกี้ยกเคสที่เป็นเรื่องของรูปภาพขึ้นมาช่วงตอนที่เรา train ในเคสที่เป็นพวกรูปภาพเนี่ยเข้าใจว่าเราก็จะใส่รูปภาพเนี่ยเข้าไปเซตหนึ่งเพื่อให้มันทำการเรียนทีนี้ถ้าสมมติว่ามีคนที่แบบส่งรูปหลุดออกจากเฟรมที่เราเรา input เข้าไปเนี่ยเอ่อมันจะประมวลผลออกมาเป็นยังไงบ้างเหรอคะ
ครับเกิดได้หลายเคสครับก็บางเคสเนี่ยบางทีเราโพสอะไรที่มันมันเหมาะสมแต่ เอ ไอ มองว่าไม่เหมาะสมก็มีนะครับเช่น สมมติว่าเราถ่ายภาพบางอย่างแล้วมัน เอ ไอ เข้าใจว่าเนี่ยไม่เหมาะสมอันนี้ก็คือเคสที่เจอบ่อย user ก็จะไม่พอใจซึ่งก็ไม่ควรเกิดนะครับอันนี้เราเรียกว่า false positive ใช่ไหมครับส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเรา train ไว้แบบหนึ่งละเช่นเรา train ปืนแต่ว่าเรา train แต่ปืนสั้นอยู่ๆมีปืนยาวเข้ามา เอ ไอ ควรจะจับได้แต่จับไม่ได้เคสแบบนี้ครับเราก็ต้องเอาพวกปืนยาวมา train ด้วยอันนี้ก็คือตัวอย่างของการ train ครับ
อ้าวงี้ถ้าเกิดว่าเวลาเรา train เนี่ยอย่างของเคสของต้นเนี่ยเออเราเอาภาพจริงมา train อย่างเดียวหรือเปล่าหรือว่าเราต้องไปเตรียมรูปจากที่อื่นมาด้วยเพื่อทำให้มันเราจะได้โมเดลที่มันแบบตรงทำงานอย่างใจที่เราอยากได้ครับ
อืมอันนี้ถามได้ดีมากครับเพราะว่าเอ่อเคสบางเคสเนี่ยครับเช่น เราพยายามคิดเอาไว้ก่อนแหละคืออย่างในโซเชียลมีเดียเนี่ยรูปที่ไม่เหมาะสมเช่นรูปลามกเนี่ยมีเยอะมากอยู่แล้วอันนี้เราก็ไม่ต้องไปหาเพิ่มนะครับแต่ว่ามันจะมีเคสเช่นอ่ามีคน report ว่าเป็นพวกอาวุธแต่ว่าคนไม่ค่อยโพสต์ปืนลงโซเชียลมีเดียใช่ไหมครับสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปบน Google Image นะครับแล้วก็ไปหารูปปืนเอามาสอน เอ ไอ นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเคสแปลกๆเช่นแบบบางคนโพสต์รูปผู้เสียชีวิตน่ากลัวเนี่ยครับซึ่งเราก็ไปหารูปผู้เสียชีวิตอย่างเงี้ยได้ไม่เยอะถูกไหมครับบางทีเราก็ต้องไปแบบซื้อจากสำนักข่าวมาบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยมาบ้างครับเพื่อมา train โมเดลของเราครับ
แล้วเวลาเราเตรียมไอ้ตัวรูปภาพพวกนี้เรารอให้เคสมันเกิดขึ้นก่อนหรือเราเดาไปแล้วว่า user เขาจะต้องมีรูปภาพอย่างนี้มาแน่นอนเราเลยไปเตรียม train ไว้ตั้งแต่แรก
ทั้งสองทางเลยครับก็คือหนึ่งอ้างจากกฎก่อนแล้วก็บางทีทาง customer support ที่เราทำงานด้วยอย่างเงี้ยครับก็จะ report มาว่าเออเริ่มมีเคสแบบนี้แล้วนะครับแต่ว่าเคสตลกๆก็คือเหมือนบางทีโพสรูปผีที่จริงรูปผีมันก็น่ากลัวใช่ไหมครับแต่ว่ามีอยู่ทีนึง user โดนแบนเต็มเลยเป็นช่วงฮาโลวีนครับมีแต่คนโพสรูปผี <laughs> ก็มีเคสแบบนี้เหมือนกันซึ่งเราก็ต้องแบบเตรียมเอาไว้ว่าเออใกล้ฮาโลวีนแล้วนะอ่าโมเดลเราไม่ควรจะจับรูปผีอย่างเงี้ยครับเป็นตัวอย่าง
อ๋องี้ก็ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ในกรณีนี้เนี่ยเออแล้วถ้าเกิด user เขาเดาได้ว่าไอ้ช่วงใกล้ฮาโลวีนคุณไม่ detect รูปศพแน่นอนฉันก็โพสต์รูปศพจริงๆเลยขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างนี้เอ็มอันนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วป่ะครับ
ใช่ครับเอ่ออยู่ที่ business logic เป็นหลักครับคือถ้าเกิดเอ่อเหมือนกับว่าทาง ซี เอส ก็ต้องดูมากขึ้นแต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยเอ่อเนื่องจากคนส่วนมากเนี่ยอาจจะโพสต์รูปผีเป็นหลักเราอาจจะไม่สามารถ แบนได้หมดใช่ไหมครับถ้าเกิดเราแบนหมดเนี่ย user จะเดือดร้อนเราก็ต้องใช้ความระมัดระวังก็คือจะมีเรื่องแบบ factor อื่นที่เราไม่ได้คิดไว้ก่อนเนี่ยต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วก็เอามาปรับปรุงและอนาคตถ้าบางทีเราอาจจะแยกรูปผีออกก็ได้แต่ว่ามันจะมีผีที่แบบว่าผีการ์ตูนอย่างเงี้ยครับเราแยกได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าผีแบบเหมือนคนเลยแบบในหนังบางเรื่องเนี้ยครับมันก็อาจจะลำบากเหมือนกัน
อืมงี้โปสเตอร์หนังผีก็โดนแบนกันรัวๆเลยสิคะคุณต้น <chuckles>
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้
เฮ้ยผมเคยผมเห็นรูปโจ๊กรูปหนึ่งที่เขาถ่ายรูปตัวเองนั่นแหละแล้วข้างหลังเป็นห้องมืด
อะค่ะ
แล้ว เอ ไอ ดัน detect ได้ว่าในห้องเอเอมืด <laughs> มีคนอยู่
มีผี
อ๋อแต่ทีนี้ถ้าเกิด detect ผิดอะไรสมมติเราเป็นคนโพสต์แล้วเจอว่าเนี่ยแพลตฟอร์มมัน detect ผิดเราก็ทำเรื่อง report เอามันคืนมาเหมือนเดิมอะไรได้ปกติใช่ไหมคะ
ได้ครับอันนี้ก็คือเรามี flow ของ Customer Support อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถเอา เอ ไอ ตัดสินใจทุกอย่างได้เพราะว่าผมไม่เชื่อว่า เอ ไอ มันจะเหมือนกับตัดสินใจบางเรื่องได้ดีกว่าคนแล้วกันครับถ้าเกิดเคสที่มีปัญหาเนี่ยครับก็ report เข้ามาทาง Customer Support ของเราซึ่งเขาก็จะเอา issue เนี่ยมาคุยกับเราเนี่ยครับเราก็จะสามารถปลดแบนให้เขาได้
อ
อันืนี้น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็น
ม
key เลยเพราะว่าเอ่อส่วนใหญ่แล้วคิดคนทั่วไปน่าจะคิดว่าเฮ้ยเอา เอ ไอ มาใช้แล้วเอ่อทุกอย่างจะง่ายเนาะไม่ต้องใช้คนดูแล้วเออ เอ ไอ ดูหมดแต่จริงๆแล้วการใช้งานนี่มันก็ยังต้องมีคนมามอนิเตอร์เนาะเออเหมือน
ใช่ครับ
เหมือนเคยได้ยินคำคำนี้ว่าเอ๊ะจริงๆเราเอา เอ ไอ มา enhance human decision แทนที่จะเอามา replace เนาะ
ถูกต้องครับถามว่าบางงาน
อืม
replace ได้ไหมก็อาจจะได้แต่ว่ามันต้องไม่มีผลกระทบกับคนอื่นแล้วกันครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องมี
อืม
MLOps อ่าเหมือนบางทีคนคิดว่าจ่ายเงินทีเดียวแล้วละสร้างโมเดลแล้วก็จบละแต่ที่จริงโมเดลมันมีการเปลี่ยนแปลงมันมี factor ที่เราอาจจะไม่ได้ cover ไว้เพราะฉะนั้นเอ่อคนก็เลยคิดคำว่า MLOps มากขึ้นเพราะว่ามันต้องปรับปรุงอยู่เสมอครับ
ไหนๆวันนี้เราก็คุยกันเรื่องของ Machine Learning ซะเยอะนะคะบิวอาจจะอยากให้คุณต้นเนี่ยรบกวนสรุปแนวทางในการนำ Machine Learning มาใช้นะคะแล้วก็การเตรียมกระบวนการว่าเอ้ยถ้าสมมติจะเริ่มใช้ MLOps ในธุรกิจหรือในแอปพลิเคชันของตัวเองเนี่ยตอนจะเริ่มทำเนี่ยจะเริ่มทำได้ยังไงบ้างค่ะ
โอเคครับสิ่งแรกที่อยากให้ทุกคนคิดไว้ก่อนคือ เอ ไอ ไม่ใช่เวทมนต์ครับหลายๆคนอาจจะเข้าใจผิดว่า เอ ไอ ทำอะไรก็ได้ถูกไหมครับทีนี้ เอ ไอ ก็จะมีสิ่งที่ตัวเองถนัด กับสิ่งที่ตัวเองไม่ถนัดนะครับอันดับแรกก็คืออย่างที่บอกครับเริ่มจากเอา ข้อมูลที่เรามีหรือว่างานที่เราต้องทำนะครับผมแนะนำให้เริ่มจาก objective แล้วกันว่าบริษัทเราต้องการทำอะไร ถ้าอันนี้เคลียร์แล้วเราก็มาไล่ดูว่างานไหนที่เราเอา เอ ไอ เข้ามาช่วยหรือว่าเราสามารถลดคนเพื่อย้ายคนไปทำอย่างอื่นที่ดีกว่าได้เช่นงาน routine อย่างเงี้ยครับแล้วมันเพิ่ม อาร์ โอ ไอ ได้เยอะมากเราก็หยิบชิ้นนั้นมาดูกันก่อนว่าเออทำได้ไหมซึ่งการจะทำได้หรือทำไม่ได้เนี่ยก็คือดูว่า เอ ไอ สามารถเข้าใจข้อมูลชุดนี้ได้ง่ายหรือเปล่าอาจจะลอง train ดูใช่ไหมครับแล้วก็เอาไป run ดูก็อย่างที่ทำก็คือแยกข้อมูลชุด train กับชุด test ออกมาแล้วก็ลอง train โมเดลง่ายๆทุกวันนี้ก็จะมี tool หลายๆอย่างที่ทำให้มันง่ายแหละนะครับหรือจะหาพวกซอฟต์แวร์สำเร็จรูปก็ได้บางอันก็จะมี เอ ไอ embedded ในนั้นแหละก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าใช่ไหมครับถ้าเราไม่มี engineer ทีนี้พอเรารู้ได้แล้วว่าปัญหาเนี่ยมันสามารถใช้ เอ ไอ แก้ได้ เราก็เริ่มเอา เอ ไอ เข้าไปนะครับแต่ว่าแนะนำให้ทำ parallel ไปก็คืออาจจะมีคนช่วยตรวจอยู่นะครับอย่าปล่อยให้ เอ ไอ ทำอย่างเดียว แล้วก็เก็บเป็น feedback loop ว่าอะไรที่ควรปรับปรุงอะไรที่ทำได้ดีแล้วอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เอามาปรับปรุงตัวข้อมูลของเราปรับปรุงตัวอัลกอริทึม เอ ไอ ของเราไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ทำให้มัน success ง่ายขึ้นแต่ปลายทางแล้วก็ต้องมองเป็น long run นิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ใช่ทำทีเดียวแล้วมันจบอย่างที่บอกก็คือบางทีมันเจอข้อมูลใหม่ๆหรือมันเจอเคสที่เราไม่ได้คิดมาก่อนนะครับเราก็ต้องมีการนำมาดูแล้วก็นำมารีวิวแล้วก็ปรับปรุงตัวโมเดลของเราด้วยครับ
เรียกว่าวันนี้เนี่ยจริงๆเราความรู้จากเคสจริงๆที่น่าสนใจแล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนเลยนะครับก็ขอบคุณคุณต้นมากๆเลยนะครับอ่ะก่อนจากกันเนี่ยคุณต้นมีอะไรอยากจะฝากให้ท่านผู้ฟังไหมครับ
ก็ เอ ไอ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวและไม่ใช่เรื่องใหม่ครับทุกวันนี้ทุกคนก็ใช้ เอ ไอ หมดแล้วเพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าองค์กรไหนที่ยังไม่ได้เริ่มก็คิดว่าลองลองเริ่ม explore ดูก็ได้ครับแล้วก็มีหลาย solution มากแล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ solution ที่มันแพงเสมอไปบางอย่างง่ายๆก็สามารถ ทำให้เราเข้าใจแล้วก็แก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วครับ
ค่ะ ก็วันนี้ถือเป็นหัวข้อที่น่าสนใจที่เรามาคุยกันเรื่องของ Machine Learning แล้วก็ MLOps นะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณต้นมากเลยค่ะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามค่ะ จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
เลยครับ
Tech Monday Podcast Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้ มั่นใจกว่า